โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ พัดนะครับสิทธิ์คนละครึ่งพัดไม่ใช่สิทธิ์คนละครึ่งเฟสก็จะเป็นประมาณนี้ก็เลยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาดูให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับโอเคนะครับ อันนี้ผมก็ต้องถ่ายแบบนี้นะเพราะว่า แอป gwallet เขาไม่ให้อัดหน้าจอนะครับแอปเป๋าตังมันไม่ให้อัดหน้าจอนะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับให้เรานะครับ มาที่แอปเป๋าตังนะครับไปที่แอปเป๋าตังนะครับเราก็ใส่รหัสของเราไปเลยนะครับทีนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้มาดูที่ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนไปถ้าเรา นะครับไปที่ตรงนี้นะครับเข้าสู่ gwallet นะครับ แล้วเราก็ตกลงเข้าไปนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับเขาจะให้เราสแกน เห็นไหมครับ มันจะเจอตรงนี้ข้อมูลผมขึ้นมาเวลาผมจะเปิดบัญชีแอปคนละครึ่งพัดผมก็สามารถกดนะครับทีนี้ นี่ครับเขาบอกว่าเปิด gwallet สำเร็จนะครับนี่มันจะมีตรงไหนนะครับเราก็เลือกเติมเงินเข้าไปนะ ไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนเลยนะครับต้องกำหนดตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลานะครับแล้วก็ เวลาใช้นะครับระหว่างเวลาใช้ก็ประมาณ6 โมงถึง แล้วเราก็เติมเงินนะครับเติมเงินมันจะมีอะไรบ้างนะครับเห็นไหม การเชื่อมบัญชีนะครับ <coughs> พอใช่ไหมผมก็ต้องไปที่เป๋าตังเปได้แล้วนะครับโอเคนะครับก็เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 20 ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดู เดี๋ยวผมก็จะใส่รหัสของเราเข้าไป นะครับ นี่ครับ โครงการคนละครึ่งนะครับพัดนะครับยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่กำหนดตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลานะครับเวลาตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับโอเคนะครับเราก็รอไปนะครับเดี๋ยววันที่ 20 ถึง 26เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับเราติดตามต่อไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ